วันเลือกตั้ง คณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง ต้องนำหีบบัตรเลือกตั้ง วัสดุอุปกรณ์เกี่ยวกับการเลือกตั้ง ไปถึงหน่วยเลือกตั้งประมาณเวลา 7 นาฬิกาเพื่อจัดเตรียมสถานที่เลือกตั้งในการจัดให้มีการลงคะแนนเลือกตั้งที่หน่วยเลือกตั้งครับกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งก็จะจัดสถานที่เลือกตั้งเพื่อเตรียมการต่างๆ ในการจัดให้มีการลงคะแนนที่หน่วยเลือกตั้งนี้นะครับ เมื่อได้จัดเตรียมสถานที่เลือกตั้งเรียบร้อยแล้ว ประธานกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง ควรที่จะมีการประชุมกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยประจำที่เลือกตั้ง และอสม เพื่อซักซ้อม ให้เกิดความเข้าใจในขั้นตอนการปฏิบัติหน้าที่ก่อนปฏิบัติหน้าที่อีกครั้งหนึ่งครับ เวลาประมาณ 7:30 น.ให้คณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งนำบัตรเลือกตั้งออกจากหีบบัตรเลือกตั้ง เอามาตรวจนับเพื่อให้ทราบจำนวน เมื่อตรวจนับจำนวนแล้วนะครับ ให้ประธานกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง ประกาศจำนวนบัตรเลือกตั้งก่อนการออกเสียงลงคะแนน หรือแบบสทพท 5/2 และนำไปปิดประกาศไว้ที่ป้ายประชาสัมพันธ์หน้าหน่วยเลือกตั้งครับ ในการจัดการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่น และผู้บริหารท้องถิ่นพร้อมกัน จะมีคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งจำนวน 9 คน ซึ่งประกอบด้วยที่ 1 ผู้ที่ทำหน้าที่อำนวยความสะดวกหน้าหน่วยเลือกตั้ง 2 ผู้ที่ทำหน้าที่ในการตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิเลือกตั้งที่มาใช้สิทธิเลือกตั้ง 3. ผู้ที่ทำหน้าที่ในการมอบบัตรเลือกตั้งผู้บริหารท้องถิ่น 4. ผู้ทำหน้าที่ในการมอบบัตรเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่น 5. ผู้ทำหน้าที่ในการควบคุมคูหาลงคะแนน 6. ผู้ทำหน้าที่เกี่ยวกับการควบคุมหีบบัตรเลือกตั้ง 7. ผู้ทำหน้าที่กับประธานกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง และมีกรรมการอีก 2 ท่านนะครับเป็นกรรมการที่คอยช่วยเหลือสนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่ของกรรมการท่านอื่น และก็มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยประจำที่เลือกตั้ง ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจจำนวน 2 นายครับกรณีที่มีผู้มาแจ้งว่าเป็นตัวแทนผู้สมัคร ซึ่งได้รับการแต่งตั้งจากผู้สมัครที่จะขอเข้าไปนั่งในหน่วยเลือกตั้งนั้น ให้ประธานกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งได้ตรวจสอบเอกสารหลักฐานเป็นคำสั่งแต่งตั้งตัวแทนผู้สมัครจากผู้ที่มาแสดงตนว่าเป็นตัวแทนผู้สมัคร เพื่ออนุญาตเข้าไปที่เลือกตั้งครับเมื่อได้ตรวจสอบถูกต้องแล้วนะครับก็อนุญาตให้ไปนั่งในที่เลือกตั้งยังสถานที่ที่จัดไปให้ครับ
และห้ามมิให้ปฏิบัติหน้าที่เป็นคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง หรือจับต้องบัตรเลือกตั้ง หรือกล่าวโต้ตอบกับคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง หรือระหว่างกันเองโดยประการที่จะเป็นอุปสรรคแก่การเลือกตั้ง
เมื่อถึงเวลาออกเสียงลงคะแนน ให้กรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง แสดงหีบบัตรเลือกตั้งให้เห็นว่าเป็นหีบเปล่า เสร็จแล้วปิดฝาหีบบัตรเลือกตั้งใส่สายรัด จากนั้นให้กรรมการประจำหน่วยอย่างน้อย 3 คน และผู้มีสิทธิเลือกตั้งน้อย 2 คน ลงลายมือชื่ออยู่ในสมุดรายงานเหตุการณ์ประจำหน่วย เมื่อถึงเวลาออกเสียงลงคะแนน ประธานกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งจะกล่าวเปิดการออกเสียงลงคะแนน
บัดนี้ถึงเวลาออกเสียงลงคะแนนแล้วขอเปิดการออกเสียงลงคะแนนค่ะ
เมื่อผู้มีสิทธิเลือกตั้งมาถึงที่เลือกตั้ง ให้มาที่จุดคัดกรองเพื่อที่อสม.จะทำการตรวจวัดอุณหภูมิ
อุณหภูมิ 36.5 ไม่ทราบว่าก่อนหน้านี้มีอาการไอเจ็บคอบ้างไหมครับ
ไม่มีค่ะ
เมื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งผ่านจุดคัดกรองมาแล้วจะมาที่ป้ายประชาสัมพันธ์หน้าที่เลือกตั้ง ผู้ที่ทำหน้าที่อำนวยความสะดวกหน้าที่เลือกตั้งจะสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับบ้านเลขที่ชื่อสกุล เพื่อตรวจสอบว่ามีชื่ออยู่ในบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในหน่วยเลือกตั้งนี้หรือไม่ เมื่อตรวจสอบพบแล้วว่ามีชื่อในบัญชีรายชื่อ ก็จะแจ้งลำดับที่รวมทั้งให้เตรียมเอกสารหลักฐานเพื่อใช้แสดงตนในการใช้สิทธิเลือกตั้งต่อไปครับ
สวัสดีค่ะ บ้านเลขที่เท่าไหร่คะ
123ค่ะ
ขอดูบัตรประชาชนหน่อยค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อดวงพรค่ะ
คุณดวงพร ลำดับที่ 20 นะคะ เชิญเข้าหน่วยเลือกตั้งได้เลยค่ะ
เมื่อผู้มีสิทธิเลือกตั้งได้มาขอใช้สิทธิเลือกตั้ง โดยยื่นหลักฐานแสดงตนเพื่อขอใช้สิทธิเลือกตั้ง ให้กรรมการประจำหน่วยผู้ทำหน้าที่ตรวจสอบบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิเลือกตั้ง ได้แจ้งให้ผู้มีสิทธิเลือกตั้งได้ถอดหน้ากากและให้ตรวจสอบรูปถ่ายว่าตรงกับผู้มาแสดงตนหรือไม่ เสร็จแล้วให้แจ้งให้สวมหน้ากากและแจ้งให้ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์หลังจากนั้นให้ตรวจสอบว่าเลขประจำตัวประชาชนในบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิเลือกตั้งถูกต้องตรงกันหรือไม่ชื่อสกุลถูกต้องหรือไม่ หลังจากนั้นให้ผู้มีสิทธิเลือกตั้งได้ลงลายมือชื่อในบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิเลือกตั้ง หากลงไม่ได้อาจให้พิมพ์ลายนิ้วมือแทน เมื่อกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งผู้ทำหน้าที่ตรวจสอบบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิเลือกตั้งได้ให้ผู้มีสิทธิเลือกตั้งลงลายมือชื่อบนบัญชีรายชื่อแล้วให้จดลำดับที่และส่งมอบกระดาษจดลำดับที่พร้อมบัตรประจำตัวประชาชนให้กรรมการประจำหน่วยผู้ทำหน้าที่มอบบัตรเลือกตั้งผู้บริหารท้องถิ่นต่อไป เมื่อผู้ทำหน้าที่มอบบัตรเลือกตั้งผู้บริหารท้องถิ่นได้รับมอบแล้วให้จดลำดับที่บนต้นขั้วบัตรเลือกตั้งและเขียนชื่อผู้ที่มาขอใช้สิทธิเลือกตั้งบนต้นขั้วบัตรเลือกตั้งและเซ็นชื่อกปนผู้ทำหน้าที่มอบบัตรบนต้นขั้วบัตรเลือกตั้งแล้วให้ผู้มีสิทธิเลือกตั้งลงลายมือชื่อบนต้นขั้วบัตรเลือกตั้งให้กรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งผู้ทำหน้าที่มอบบัตรเลือกตั้งผู้บริหารท้องถิ่นใช้ไม้บรรทัดทาบรอยต่อระหว่างตัวบัตรกับต้นขั้วบัตรฉีกบัตรเลือกตั้งออกจากต้นขั้วบัตรแล้วพับบัตรเลือกตั้งส่งบัตรเลือกตั้งพร้อมหลักฐานการแสดงตนและกระดาษลำดับที่ให้กรรมการประจำหน่วยผู้ทำหน้าที่มอบบัตรเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นต่อไป
ลำดับที่ 20 ค่ะ
กรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งผู้ทำหน้าที่มอบบัตรเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นได้รับบัตรเลือกตั้งหลักฐานการแสดงตนและกระดาษจดลำดับที่จากกรรมการประจำหน่วยผู้ทำหน้าที่มอบบัตรเลือกตั้งผู้บริหารท้องถิ่นแล้ว ให้จดลำดับที่บนต้นขั้วบัตรเลือกตั้งแล้วให้ผู้มีสิทธิเลือกตั้งลงลายมือชื่อบนต้นขั้วบัตรเลือกตั้งและกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งลงลายมือชื่อบนต้นขั้วบัตรเลือกตั้งเสร็จแล้วฉีกบัตรเลือกตั้งออกจากต้นขั้วบัตรเลือกตั้งพับบัตรเลือกตั้งส่งมอบบัตรเลือกตั้งผู้บริหารท้องถิ่นบัตรเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นและเอกสารแสดงตนให้แก่ผู้มีสิทธิเลือกตั้งเพื่อไปลงคะแนนต่อไป ผู้มีสิทธิเลือกตั้งได้รับบัตรเลือกตั้งแล้วจะไปลงคะแนนที่คูหาลงคะแนน กรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง ผู้มีหน้าที่ในการควบคุมคูหาลงคะแนน จะคอยจัดระเบียบในการเข้าไปยังคูหาลงคะแนน และแนะนำให้ผู้มีสิทธิเลือกตั้งได้พับบัตรเลือกตั้งเมื่อลงคะแนนแล้วเสร็จ
เชิญเข้าคูหาครับ ลงคะแนนแล้วเสร็จกรุณาพับบัตรเลือกตั้งด้วยครับ
เมื่อผู้มีสิทธิเลือกตั้งได้ลงคะแนนเรียบร้อยแล้ว
เชิญครับ
จะนำบัตรเลือกตั้งมาใส่ลงในหีบบัตรเลือกตั้งด้วยตนเองต่อหน้ากรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง กรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งผู้ทำหน้าที่ควบคุมหีบบัตรเลือกตั้ง จะคอยควบคุมให้ผู้มีสิทธิเลือกตั้งได้หย่อนบัตรเลือกตั้งใส่ลงในหีบบัตรเลือกตั้งให้ถูกต้องตามประเภทของการเลือกตั้ง ผู้มีสิทธิเลือกตั้งได้ลงคะแนนเลือกตั้งเรียบร้อยแล้ว หลังจากที่ออกจากหน่วยเลือกตั้ง จะต้องล้างมือด้วยแอลกอฮอล์โดยมีอสม.เป็นผู้ที่อำนวยความสะดวกในการล้างมือครับ
การอำนวยความสะดวกหรือจัดให้มีการช่วยเหลือในการลงคะแนนสำหรับคนพิการหรือทุพพลภาพหรือผู้สูงอายุ ภายใต้การกำกับดูแลของคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง โดยต้องให้ออกเสียงลงคะแนนด้วยตนเอง เว้นแต่ลักษณะทางกายภาพทำให้ไม่สามารถทำเครื่องหมายลงในบัตรเลือกตั้งได้ ให้คณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง หรือญาติหรือบุคคลที่ไว้วางใจ เป็นผู้ทำเครื่องหมายลงในบัตรเลือกตั้งแทนโดยความยินยอม และเป็นไปตามเจตนาของคนพิการหรือทุพพลภาพหรือผู้สูงอายุนั้น แล้วให้กรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งบันทึกการกระทำดังกล่าวลงในรายงานเหตุการณ์ประจำที่เลือกตั้งแบบสทพท 5/3
หากผู้มีสิทธิเลือกตั้งมาขอใช้สิทธิเลือกตั้ง และวัดอุณหภูมิแล้วเกิน 37.5 องศา ให้อสม.แจ้งให้ผู้มีสิทธิเลือกตั้งได้นั่งพักรอประมาณ 10 นาที และมาวัดซ้ำหากอุณหภูมิยังสูงเกิน 37.5 องศาอีก ให้แจ้งผู้มีสิทธิเลือกตั้งไปยังที่ลงคะแนนพิเศษ เมื่อผู้มีสิทธิเลือกตั้งที่มีอุณหภูมิสูงเกิน 37.5 ได้ไปนั่งพักรอยังที่ลงคะแนนพิเศษแล้ว ให้ยื่นหลักฐานการแสดงตนต่อกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง ให้กรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง แจ้งให้ผู้มีสิทธิเลือกตั้งได้ถอดหน้ากากเพื่อตรวจสอบว่าเป็นบุคคลเดียวกับผู้ที่มาแสดงตนหรือไม่ และนำหลักฐานการแสดงตนมายังกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง เพื่อที่จะตรวจสอบว่าเป็นบุคคลที่มีรายชื่ออยู่บัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิเลือกตั้งหรือไม่ และให้กรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง ตรวจสอบรายชื่อ และให้ผู้ที่ทำหน้าที่มอบบัตรเลือกตั้ง เขียนลำดับที่ทั้งสองประเภท และให้นำบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิเลือกตั้ง บัตรเลือกตั้งทั้งสองประเภททั้งสองเล่ม ไปให้ผู้มีสิทธิเลือกตั้งได้ลงลายมือชื่อ เมื่อผู้มีสิทธิเลือกตั้งได้ลงลายมือชื่อบนบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิเลือกตั้งแล้ว ลงลายมือชื่อบนต้นขั้วบัตรเลือกตั้งทั้งสองประเภทแล้ว ให้กรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งฉีกบัตรออกจากต้นขั้วบัตรทั้งสองประเภท และมอบบัตรเลือกตั้งทั้งสองประเภทพร้อมหลักฐานการแสดงตน ให้ผู้มีสิทธิเลือกตั้งไปลงคะแนนยังคูหาลงคะแนนพิเศษต่อไป เมื่อผู้มีสิทธิเลือกตั้งได้ลงคะแนนเลือกตั้งเสร็จแล้ว ให้กรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งผู้ควบคุมหีบบัตรเลือกตั้ง และกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งอีกท่านหนึ่งนำหีบบัตรเลือกตั้งทั้งสองประเภท มาให้ผู้มีสิทธิเลือกตั้งได้หย่อนบัตรเลือกตั้งใส่ลงในหีบบัตรให้ถูกต้องแต่ละประเภท เสร็จแล้วนำหีบบัตรเลือกตั้งไปวางไว้ที่เดิม และผู้มีสิทธิเลือกตั้งก็ออกจากที่เลือกตั้ง ในการทำความสะอาดคูหาลงคะแนน และอุปกรณ์วัสดุอุปกรณ์ในการจัดมีลงคะแนน กรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งจะทำความสะอาดทุก 15 ถึง 20 คนต่อผู้มีสิทธิเลือกตั้ง เพื่อสร้างความมั่นใจในการใช้สิทธิเลือกตั้ง ในขณะเดียวกันหากมีผู้มีอุณหภูมิสูงเกิน 30.5 มาขอใช้สิทธิเลือกตั้ง กรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งก็จะทำความสะอาดคูหาลงคะแนน และอุปกรณ์ที่ใช้ในการลงคะแนนเลือกตั้งทุกครั้งหากผู้มีสิทธิเลือกตั้งมาแสดงตนขอใช้สิทธิเลือกตั้ง แต่กรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งไม่พบชื่อของผู้มีสิทธิเลือกตั้งในบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิเลือกตั้ง แต่ผู้มีสิทธิเลือกตั้งได้ยื่นหลักฐานการขอเพิ่มชื่อแบบสทพท1/7ที่ได้ขอเพิ่มชื่อต่อนายทะเบียนแล้วเป็นหลักฐานในการขอใช้สิทธิเลือกตั้ง ให้กรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งได้ตรวจสอบเอกสารหลักฐานนั้น หากเห็นว่าถูกต้องให้เขียนชื่อเพิ่มลงในรายการในใบสุดท้ายของบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิเลือกตั้ง และให้ระบุสาเหตุของการเพิ่มชื่อ และให้ประธานกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งลงวันเดือนปีกำกับไว้และอนุญาตให้ใช้สิทธิเลือกตั้งและให้นับเป็นจำนวนผู้มีสิทธิเลือกตั้งในบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิเลือกตั้งในหน่วยเลือกตั้งนั้นกรณีที่ผู้มีสิทธิเลือกตั้งซึ่งเป็นกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งขอใช้สิทธิเลือกตั้งในหน่วยเลือกตั้งที่ตนมีชื่ออยู่ในคำสั่งนั้นหากประสงค์จะขอใช้สิทธิเลือกตั้งให้ยื่นคำสั่งแสดงต่อกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งหากเห็นว่าถูกต้องให้เพิ่มชื่อในใบสุดท้ายของบัญชีชื่อผู้เลือกตั้งและมอบบัตรเลือกตั้งให้ไปใช้สิทธิเลือกตั้งโดยไม่นับเป็นจำนวนผู้มีสิทธิเลือกตั้งในบัญชีรายชื่อผู้เลือกตั้งแต่ให้นับเป็นผู้มาแสดงตนในการขอใช้สิทธิเลือกตั้งในหน่วยเลือกตั้งนั้นและให้ประธานกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งลงวันเดือนปีกำกับเอาไว้
ในระหว่างลงคะแนน ถ้าตัวแทนผู้สมัครรับเลือกตั้ง หรือผู้มีสิทธิเลือกตั้งเห็นว่า การลงคะแนนไม่ถูกต้องตามกฎหมายหรือระเบียบที่กำหนดไว้ ให้ยื่นคำทักท้วงตามแบบสถพท 5/5 และให้คณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง บันทึกคำทักท้วงและคำวินิจฉัยลงในแบบสถพท 5/3 และให้มอบสำเนาแบบสถพท 5/5 ให้ผู้ทักท้วงเก็บไว้1ชุด
บัดนี้เวลา 17 นาฬิกาขอปิดการออกเสียงลงคะแนนค่ะ
เมื่อปิดการลงคะแนนให้กรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งนำป้ายสำหรับปิดช่องใส่บัตรเลือกตั้งนำมาปิดช่องใส่บัตรเลือกตั้งทั้ง2หีบบัตรเลือกตั้งและลงลายมือชื่อบนป้ายปิดช่องใส่บัตรเลือกตั้งให้กรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งตรวจนับจำนวนต้นขั้วบัตรเลือกตั้งและบัตรเลือกตั้งแล้วบันทึกข้อมูลบัตรเลือกตั้งที่ใช้ไปและบัตรเลือกตั้งที่เหลือลงบนปกหลังของบัตรเลือกตั้งทุกเล่มและให้ลงลายมือชื่อบนปกหลังของบัตรเลือกตั้งเสร็จแล้วให้เจาะทำลายบัตรเลือกตั้งโดยเจาะทะลุบัตรเลือกตั้งตรงบริเวณตรงกลางบัตรเลือกตั้งทั้งปกหน้าทะลุปกหลังและใช้เชือกร้อยเป็นรูเป็นปึก2ปึกดังนี้นะครับปึกแรกเป็นบัตรเลือกตั้งที่ต้นขั้วบัตรเลือกตั้งที่ใช้หมดแล้วและใช้ไปบางส่วนอีกปึกหนึ่งเป็นบัตรเลือกตั้งที่ยังไม่ได้ใช้คือเหลือเต็มเล่มแยกเป็นแต่ละประเภทให้กรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งที่มีหน้าที่ตรวจสอบบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิเลือกตั้งนับจำนวนผู้มาแสดงตนขอใช้สิทธิเลือกตั้งเพื่อเป็นการตรวจสอบว่าตรงกันกับจำนวนบัตรเลือกตั้งที่ใช้ในการลงคะแนนหรือไม่เมื่อดำเนินการแล้วให้ประธานกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งประกาศจำนวนบัตรเลือกตั้งหลังเสร็จสิ้นการลงคะแนนโดยใช้แบบสถพท 5/4 และเตรียมการในการที่จะจัดสถานที่เพื่อนับคะแนนต่อไป